สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรา TRC CHONBURI นะครับ อ่าวันนี้มารีวิวงานติดตั้งโช้คไฟฟ้านะครับ IRONMAKE นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ อ่ะ พอดีรอบที่แล้วลูกค้ามาติดแล้วรอบนึงผิดพลาดทางนิดหนึ่งนิดนึงนะครับ ก็เลยลูกค้าเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้พี่ชาติจะ test หรือจะจะ test ใช่ไหมโอเค อันนี้พอดีเดินสายไฟไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ดูก่อนว่าใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้อาจจะต้องต้องรื้อสายออกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวโช้คจะเป็นตัวนี้ครับ ตัว IRONMAKE นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้มีทั้งปี สองพันสิบห้า และมีทั้งปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ ไม่ยาก หรือรุ่นไหนที่ไม่มีในระบบสารระบบนะครับ ลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวสั่งด่วนให้นะครับ ไม่นานนะครับ สั่งแล้วก็อดใจรอนิดนึงนะครับตัวนี้เราจะเทสระบบก่อนนะครับ พอดีเดินสายไฟทิ้งไว้แล้ว เดี๋ยวใส่โช้คแล้วเสียบสายดูนะครับ ถ้าไม่ได้อาจจะต้องรื้อใหม่ท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักแชททักเฟซทักไลน์เข้ามาได้นะครับคนหาย เมื่อกี้ยังมีตั้งหกคน หายเลย หายจ้อยฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะครับตืดขณะนี้เราอ่าสวัสดีครับหนึ่งท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ TRC สาขาชลบุรีนะครับ ริมถนนบายพาสนาป่านะครับ บายพาสชลบุรีบายพาส บายพาสชลบุรีนะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับที่จอดรถสะดวกนะครับ ที่จอดรถเพียบเลยนะครับเข้ามาได้เลย หรือลูกค้าที่ต้องการสินค้าอย่างอื่นก็มีให้เลือกหลายรายการนะครับ เพียบเลยขอบอกนะครับ อ่า ติดตั้งโดยช่างผู้ทำงานนานนะครับ อะไรนะครับ เดี๋ยวผมติดให้ ก็ นะครับ เรามาดูภายในรถนิดนึง เป็นชุดอุปกรณ์ที่จะกดในรถนะครับ ตัวนี้ครับผม โอเค มีสิทธิ์ได้เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ ครับ เอาของแล้ว เปลี่ยนออกหมดนะครับมีชุด ชุดดึงประตูนะครับ ชุดดึงเงียบดึงเก็บนะครับ
ที่ เมื่อวานเนี้ยเป็นไฟของเอกชาไม่บอล เอาออกมาดูใหม่ เขาบอกว่าไฟมันคนละสีกัน เป็นวงกลม
ไฟอะไรเอ่ย
ไฟมีสีเป็นคนแปลก ไม่ใช่เดินตัด
เอามาแล้วกันเอากลับ เดี๋ยวกลับมาแล้วกัน เอาเข้ามาก่อน
เขาคืนนะแต่ว่า
นะ
เขาแจ้งว่ายังไม่ได้
เปลี่ยนให้
เขาไม่เก็บ เขาเก็บไว้ไม่เก็บแล้ว ลูกค้าไม่รอ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวพี่ไปติดให้ เดี๋ยวพี่ไปติดให้แป๊บนึง ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีท่านผู้ชมละเดี๋ยวผมจะรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอติดตั้งเสร็จหรือติดตั้งจบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลงมา อาจจะมีน้องเขาลงมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ